กลับมาชม Healthy Friday กันต่อนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยอาหารวันนี้สำหรับคนที่ชอบรับประทานมังสวิรัติ
ค่ะ
รับประทานอย่างไรให้ครบถ้วนอ่ามาถึงเมนูที่สองครับ
อืม อืม
เห็นขนมปังวางอยู่เต็มเลย
อ่า
แล้วก็มีเครื่องเยอะแยะเลย
อ้า
อ่า
วทายสิอะไรเอ่ย
นั่นนะสิฮะจะเป็นแซนด์วิชก็ไมุ่น่าใช่นะ
<laughs> ค้นๆนะ
จะเป็นแนวไหนเนี่ย นี่คืออะไรฮะ
เป็นของว่าง ซึ่งเราดัดแปลงนั่นเอง
ครับ
แบบเป็นมังสวิรัติ ปกติของว่างที่เราทานประจำคือขนมปังหน้าหมู
ครับ อ๋อใช่ซึ่งมีหมูแล้วก็ทอดด้วยโอ้โหอย่างนี้ก็อ้วนเลยนะฮะว่าทอดแบบทอดน้ำมันท่วมอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ค่ะ อ้วนเลย น้ำมันพูนถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจากขนมปังหน้าหมูเป็นขนมปังหน้ากะหรี่เต้าหู้นั่นเอง
ครับ เป็น หน้ากะหรี่เต้าหู้แปลว่ามีผงกะหรี่แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไป
อ่า แน่นอน
เออเมนูที่แล้วก็เต้าหู้นะผัดไทยแล้วก็เต้าหู้
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเน้นเต้าหู้ล่ะครับ
เต้าหู้ก็เป็นทางเลือกของมังสวิรัติหรือคนทานเจนั่นเองนะคะ
ครับ
เพราะเขามีทั้งโปรตีนแล้วก็มีแคลเซียมด้วยจริงๆแล้ว
อ๋อ
อันนี้สำคัญอยู่
ฮะ
นะคะ
ก็เลยดีมากสำหรับผู้ที่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะฮะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นพูดถึงว่าเป็นขนมปังก็ต้องมีขนมปังที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นอย่างนี้เห็นมีเยอะแยะเลยฮะมีเห็ดมีอะไรเต้าหู้เนี่ยแน่ๆหอมแครอท
แน่นอน จากปกติใช่ไหมคะ เราเป็นหมูสับเนี่ยเราก็ดัดแปลงนี่คือเต้าหู้นั่นเอง
ครับ เต้าหู้สับ
ค่ะ
ลงมือเลยไหมฮะ
เอาเลยค่ะเราก็คือต้องทำหน้าเขาก่อนนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือทำหน้าก็คือเอาไปผัด
ครับใส่น้ำมันปริมาณนิดหน่อยเหมือนเดิม
ค่ะ นิดหน่อยพอนะคะ ให้ผัดพอสุก
นะฮะ
อืม
ผัดเห็ด
ผัดเห็ดก็ให้ก่อนนิดนึงนะคะ
หอมหัวใหญ่ครับสับละเอียดเหมือนกัน
ค่ะ หั่นละเอียดเหมือนกัน ทุกอย่างเขาสับค่อนข้างละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสุกเร็วนะคะ ผัดแป๊บเดียวเขาก็จะสุกละ
เริ่มหอมแล้ว
เริ่มหอมละ ลงได้ค่ะ
ใส่นะฮะเพราะว่าหอม
อันนี้เป็นแครอทนะคะ ต่อไป สีก็จะเริ่มสวยแล้วค่ะ
ฮะ เติมเหลืองไปอีกนิดนึง
อ่า มันฝรั่ง พอเข้ากันเราก็ใส่เต้าหู้ได้เลย
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
อย่าลืมค่ะซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
เพราะเราไม่ใช้น้ำปลาเนาะ
เราไม่ใช้น้ำปลาเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็เกลือน้ำตาล
ซีอิ๊วขาวเกลือแล้วก็น้ำตาลค่ะ และแน่นอนเราเป็นหน้า
กะหรี่เต้าหู้เราก็ต้องมี
อ่า ผงกะหรี่
ครับ
นั่นเอง เราก็ใส่ได้เลยค่ะ
ทีนี้ถ้าบางท่านที่อาจจะแพ้หรือไม่ชอบนี่ก็
ไม่ใส่ก็ได้
ก็ไม่ใส่ก็ได้ก็จะเป็นสูตรอีกแบบหนึ่งแต่นี่เราคิดว่าให้มีรสชาติใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ อ่าเพิ่มรสชาตินั่นเอง
ครับ หอมเลยอ่ะ
ใส่ถั่วลันเตาได้เลย
ถั่วลันเตานะปิดท้าย
ค่ะ
สีเขียวมาแล้วครับสีเขียวมาแล้วจากถั่วลันเตา
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็เป็นตกแต่งหน้าอันนี้เหมือนกันแค่เพิ่มสีเหมือนกันเป็นขึ้นช่ายหั่นฝอยธรรมดา
ครับ อ๋อเราใช้ขึ้นช่ายนะฮะ
ค่ะ สีสวย
สีสวยแล้วก็ดูจากสีแล้วเนี่ย
น่าทานมาก กลิ่นก็ใช่เลยค่ะ
ผัดหน้าร้อนๆเสร็จเอ๊ะเราทำอะไรต่อครับ
ประกอบหรือเรียงนั่นเองก็คือทำขนมปังหน้าเขานะคะ
อืม
ขนมปังเนี่ยมีเคล็ดลับอีก
ก็คือ
ขนมปังถ้าขนมปังที่เราซื้อใหม่ๆเนี่ยมันนิ่มเกินไป
ครับ ใช่
อาจจะไม่ค่อย work ก็คืออาจจะสุกนาน
อ๋อ
ใช้เวลาสุกค่อนข้างช้าหน่อย
ฮะ ครับ
ถ้าเราสมมติเอาออกมาตอนเช้าแล้วปล่อยเขาทิ้งไว้ตากลมนิดๆเนี่ยมันก็จะแข็งนิดนึง
อืม อ๋อ หั่นหั่นแล้วก็ตากลมปล่อยไว้เลยนะ
ค่ะ ซึ่งมันก็จะสุกเร็วหมายความว่าจะแบบเหลืองค่อนข้างเร็ว
อืม แล้วก็จะเหมือนกับแข็งนิดๆก็จะดูแล้วจะ
ค่ะ รูปร่างก็จะคงที่อ่าใช่ใช่
ทำให้กรอบได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะตกแต่งเลยใช่ไหมฮะ
ตกแต่งเลยค่ะอันนี้ใครมีลูกเล็กจริงๆเอามาช่วยให้ช่วยได้นะให้เด็กๆทำเนี่ยเขาก็จะได้สนุกไปด้วยเพราะมันทำไม่ยาก
<laughs> ฮะ สนุกแน่ๆเอ๊ะแล้วไข่มาทำอะไรครับจานซ่า
ไข่นี่เราทีหลังสุด
ฮะ
เหมือนแบบเป็นชโลมหน้าเพื่อให้เขาเหลืองใช่ใช่ค่ะ
อ๋องั้นก็ต้องตีสิ งั้นจัดการเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย
อ่า สังเกตนะคะขนมปังวันนี้เราใช้ขนมปังโฮลวีต
ครับ
นะคะเราก็เลือกได้แหละจะขาวก็ได้โฮลวีตก็ได้
อืม
แต่เนี้เลือกโฮลวีตเราจะได้เพิ่มกากใยนั่นเองอ่ะ
แล้วก็ทาไข่นะครับ
ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ที่ ข้างหน้า
เพื่อเขาจะได้เหลืองกรอบนั่นเองสีสันสวยงาม
วันนี้เราไม่ได้เอาไปทอดอย่างที่อาจารย์ซ่าบอกแต่เราใช้วิธี
อืม อบ
อบแทนนะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลี่ยงน้ำมันไปได้เยอะเลยเพราะว่าเราทอดเนี่ยโดยเฉพาะน้ำมันที่ทอดแบบน้ำมันท่วมเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
ตบขนมปังนี้ตัวดูดซึมน้ำมันเข้าไปเลย
อุ้ยเหมือนกับทิชชู่เลยนะ
ประมาณนั้นเลยใช่ค่ะเหมือนฟองน้ำอ่ะ
ซับน้ำมันเข้าไปเพราะขนมขนมปัง มีรูพรุนใช่ไหม
อืมน้ำมันเบาเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานเข้าไปเต็มๆเลยน้ำมัน
อ่า ครับใช่ใช่เหมือนฟองน้ำ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเลี่ยงตรงนั้นซะ ก็หมดเรื่อง
ฮะอ่ะพร้อมแล้วนะครับจะอบแล้ว
ลงเลย
เราอบนานแค่ไหนครับอาจารย์ซ่า
ทราบว่าก็เอาไฟสักปานกลาง
ครับ
นะคะแล้วสังเกตดูไปเรื่อยๆละกัน
ว่า
ให้แค่ขนมปังเหลืองกรอบแค่นั้นเอง
อ๋อเพราะว่าหน้าเนี่ยเราผัดสุกหมดแล้วนะฮะ ก็มีแค่ไข่เท่านั้นเองที่ลูบๆทาๆลงไป
อืม ใช่ ค่ะแล้วก็ขนมปังกรอบจบแค่นั้นเอง
ครับ
นะคะ
ระหว่างรอให้ขนมปังเหลืองกรอบอร่อยนะฮะ
อืม
เห็นมีถ้วยเล็กๆวางอยู่ข้างหน้าเต็มเลยคืออะไรครับอาจารย์ซ่าครับ
เครื่องปรุงอ่ะอาหารบ้านเราโดยเฉพาะอาหารไทยเครื่องปรุงเยอะมาก
ฮะ อ๋อ อ้าว จากฝั่ง ขวาสุดของเราตรงนั้น
น้ำปลา
ครับ
นะคะมังสวิรัติเขาก็จะไปเลี่ยงถูก
มันไม่ได้นี่ ใช่ฮะเราใช้อะไรแทนนะครับ
เป็นซีอิ๊วขาวค่ะไม่ก็เกลือก็ได้
อ่า
นะคะ
ถัดมาเป็นน้ำมัน
หมู
อ๋อ
อืมแน่นอนเลี่ยงอีก
ครับ
นะคะน้ำมันหมูมังสวิรัติไม่ทานอีกอย่างหนึ่งคือสุขภาพไม่ดีด้วยไขมันอิ่มตัวเยอะ
ครับ อืมก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันพืช
นะคะ มันพืชคะอ่า
ครับ อันนี้ อันนี้ยังใช้ได้ใช่ไหมฮะที่แรกเนี่ยเขาบอกว่า
ได้อยู่ ค่ะ
เออ ใช้น้ำมันหมูนะ ตามบ้านทั่วไปใช้หูเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
อืมอืม
ต่อมาบอกไม่ ไม่ ไม่ ไม่ดีต่อสุขภาพนะใช้น้ำมันพืช
ค่ะ
หลังๆมีงานวิจัยว่าน้ำมันหมูดีกว่าน้ำมันพืชอีก
งง
นั่นน่ะสิฮะ ไม่รู้จะหยิบอะไรจะเอาอะไรมาทำดี
ยังไงเขายังแนะนำให้เป็นน้ำมันพืชดีที่สุด
ครับ แต่ที่เราเคยแนะนำไปแล้วว่าเลือกใช้น้ำมันพืชชนิดไหนให้เหมาะกับการปรุงอาหารแบบไหนยังไงด้วย
ค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะ
นะฮะอ้าวถัดมา
แน่นอนอ่ะกะปิที่ทำจากเคยถูกไหมคะก็เป็นสัตว์กุ้งตัวเล็ก
กะปิอะฮะ อ๋อกุ้งกุ้งเคยเคยกุ้งตัวเล็ก
อ่าเราก็เปลี่ยนเป็นเต้าหู้ยี้ก็ได้
ครับ
หรือเต้าเจี้ยว
อ๋อให้ความเค็ม
ถูกไหมคะ ให้ความเค็มเหมือนกันเปรี้ยวๆบางทีด้วย
รสชาติไปในทางเดียวกัน ครับอันนี้ล่ะฮะ
นะคะ
อันนี้คืออะไรครับ
มันจะมีปัญหาบางทีเราทำอาหารไทยแล้วมันมีพวกน้ำพริก
อื
ขนมจีนน้ำยาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ม อ๋อเป็นแบบข้นๆข้นๆอย่างนั้นนะฮะ
อ่าทำมาจากปลาทำมาจากกุ้ง
ครับ
เราก็เปลี่ยนซะเคล็ดลับเป็นเห็ดโคลก
เป็น อ๋อ
งงงง เขาบอกจริงๆเอาเห็ดอะไรก็ได้เอาไปย่างก่อน
ฮะ ครับ
นะคะให้หอมเสร็จแล้วก็มาตำตำโขกๆเนี่ยแล้วก็ไปใส่แกงมันก็จะทำให้แกงข้นได้
อืม อืม อ๋อ แต่ แต่ไม่ใช่ว่ารสชาติจะมาแทนกุ้งแทนปลาไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ให้ความข้นของแกงเพราะอาหารไทยที่ต้องการความข้น
ให้ความข้นอ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเอาไม่ใส่ปลาไม่ใส่กุ้งก็ใส่ไม่น่ากินนะ
อืม มันเหมือนขาดอะไรไปมันไม่เหมือนเดิม
อันนี้ก็มาแนะนำกันเป็น เป็นเทคนิค
เป็นการดัดแปลงอ่าค่ะ
ครับ ได้แล้วฮะ
ได้แล้วสักว่า
ขอบน้ำตาล
มาละ
น่าจะกรอบละ
ค่ะ
เปิดเลยนะ
เอาเลยค่ะแทนแทนแทน
เอาเลยครับ แท
ระวังร้อนนิดนึงสีสันสวยงาม
น ดูดี มันอาจจะไม่ได้สีน้ำตาลเข้มเหมือนเอาไปทอดนะแต่เนี่ยด้วยการอบก็ทำให้กรอบ
กรอบ อ่ะ ค่ะ สุดยอด
ดูดีมากเลยนะครับ ได้ของว่างที่เป็นมังสวิรัติแล้วก็ดูแลสุขภาพได้ด้วย
มากค่ะ อืม ค่ะ
อยากให้อาจารย์ซ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านที่อยากรับประทานมังสวิรัติแล้วต่อเนื่องนานๆเนี่ย
อืม
จะต้องระมัดระวังและมีหลักการในการเลือกยังไงบ้างครับ
ค่ะหลักๆนะคะมังสวิรัติต้องทานให้มันหลากหลายอย่าจำเจถึงจะเป็นมังเนี่ยมันก็มีทั้งถั่ว
ครับ อ๋อเห็ด
หลายๆแบบ อันนั้นมีประโยชน์เห็ดหลายๆแบบผักหลายๆแบบถ้าเราทานนมได้ทานไข่ได้ทานชีสได้ก็จะช่วยเราไปได้เยอะในแง่คือพวกวิตามินบี
ผัก สีต่างๆครับ ครับ ถ้า ฮะ
สิบสอง นั่นเองอีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมเหล็กเหมือนกันนะคะถ้าไม่แน่ใจว่าเราได้รับเพียงพอไหมอันนี้แน่นอนต้องปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเขาจะบอกได้อืม
ถ้า ครับ อ๋อเหรอฮะ เจาะเลือดไปตรวจเลยไหมฮะ
เจาะเลือดไปตรวจหรือเราสังเกตดูก่อนว่า
ครับ
ถ้าที่เราทานปกติเนี่ยมันได้รับสารอาหารเพียงพอหรือเปล่า
อืม ครับไม่งั้นอาจจะเป็นอะไรโลหิตจางอะไรเงี้ยนะฮะ
โลหิตจางโรคซีด
อ๋อ
นะคะ
ก็ไม่ควรเสี่ยงนะฮะเพราะว่าการรับประทานที่คิดว่าดีต่อสุขภาพแต่สุดท้ายแล้วได้โรคอื่นมาเนี่ยมันไม่คุ้มกันเลย
ไม่ควรเสี่ยงค่ะ มันไม่คุ้มแน่นอน
ครับแต่ตอนนี้เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องชิมนะฮะ
อืม แน่นอนค่ะ
ฮะร้านพร้อมกับการชิมตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญอาจารย์ซ่าก่อนเลยฮะ